หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการติดตั้งแล้วก็ config ค่าตัว Zabbix Server เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำการติดตั้ง Agent ครับ เพื่อส่งค่าสถานะเซิร์ฟเวอร์ไปยังตัว Zabbix นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัว Windows Server กันก่อนนะครับ อันนี้คือเป็น Windows Server 2022 นะครับ เราจะทำการติดตั้ง Agent ที่ตัว Windows ตัวนี้เพื่อส่งค่าสถานะไปยังตัว Zabbix นะครับ โดยการดาวน์โหลด Agent ก็เข้าไปที่เว็บ Zabbix ครับ แล้วเข้าไปที่เมนูดาวน์โหลดครับ แล้วเข้าไปที่แท็บ Zabbix Agent พอมาที่แท็บ Zabbix Agent เนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าเราจะ install Agent กับระบบปฏิบัติการไหนบ้างนะครับ ที่มี Windows Linux แล้วก็ macOS แล้วก็ระบบอื่นๆอีกนะครับ ที่ตัว Zabbix เนี่ยสามารถ support ตัว Agent ได้นะครับ นี้หลังจากที่เราได้กดดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากด Open File ตัว Agent ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือไฟล์ Agent ที่เราได้ดาวน์โหลดมาครับ ก็ดับเบิลคลิกครับ ก็กด next ครับ แล้วกด accept แล้วก็กด next พอมาถึงหน้าตรงนี้ครับ มันจะให้เรา config ตัว Zabbix Server ครับ ตรง IP ตรงนี้ให้ใส่เป็น IP ของตัว Zabbix Server ที่เราได้ install ไปนะครับ ก็เปิดหน้า Terminal ของตัว Zabbix Server ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ IPA ครับ เพื่อดู IP ของตัว Zabbix Server ครับ IP ของมันก็คือ 192.168.32.129 นะครับ แล้วก็เอา IP ของ Zabbix Server มาใส่ตรง Zabbix Server ตรงนี้ครับ ก็ 192.168.32.129 นะครับ ก็ทำการกด next ครับ ก็กด next ก็ทำการ install ครับ ก็กด finish แค่นี้ก็ทำการติดตั้งตัว Agent สำหรับตัว Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้สมมติว่าถ้า Windows Server ตัวนี้เราเปิด Firewall อยู่ เราต้องทำการ add ตัว Agent ตรงนี้เพื่อ allow Firewall ออกไปก่อนนะครับ ของ Windows ครับ ก็เข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วไปที่ System and Security นะครับ แล้วไปที่ Windows Defender Firewall ครับ แล้วไปที่เมนู Allow App Feature ครับ แล้วเลือกที่ Allow App นะครับ ตรงนี้มันจะให้เรา browse app เข้ามาครับ ว่าเราจะทำ allow app ไหนบ้างครับ ก็กดไปที่ปุ่ม browse ครับ แล้วคลิกไปที่โฟลเดอร์ Drive C ครับ แล้วก็ไปที่Program Files แล้วก็ Zabbix Agent แล้วก็เลือกตัว Zabbix Agent ครับ แล้วกด Open มันก็จะ add ตัว Zabbix Agent.exe เข้ามาครับ แล้วก็กด add อันนี้มัน add ไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ หลังจาก add เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับ เท่านี้ก็ตัว Agent ก็สามารถผ่าน Firewall ของตัว Windows ออกไปได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะจบการ install agent ของสำหรับตัว Windows เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการ add ตัว add host ครับของ Windows Server นี้เข้าไปที่ตัว Zabbix Server นะครับ เรากลับมาที่ตัว Zabbix Server ครับ เปิดตัวหน้า dashboard ของตัว Zabbix ขึ้นมานะครับ นี่เราไปที่ config ครับ แล้วไปที่ host group ตรง host group เนี่ยให้เรามาสร้าง host group ก่อนว่ากรุ๊ปที่เราจะสร้างเนี่ยมันเป็นระบบปฏิบัติการไหนแล้วหรือว่า Windows Server อะไรพวกนี้เป็นประเภทไหนนะครับ ก็ไปที่ create host group ครับ ถ้าเราพิมพ์ชื่อ group name ครับ ก็จะเป็น Windows Server นะครับ ก็กด add นะครับ อันนี้คือ Windows Server ที่เราได้ add เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ นี่หลังจากที่เรา add เข้ามาเรียบร้อยต่อไปเราก็จะทำการ add host ครับ ก็ไปที่ config เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ host แล้วทำการคลิกปุ่ม create host ครับ ตรงนี้ host name ก็คือ host name ที่เราต้องการใส่ครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมใส่เป็นชื่อ Windows Server ครับ 2022 group ก็คือกรุ๊ปที่เราได้สร้างเมื่อกี้ครับ ก็ select ไปเป็น Windows Server ตรงนี้นะครับ ก็ add เข้ามานะครับ ก็ interface ตัวนี้เรามากด add ครับ อันนี้เรา add เป็น agent ครับ เพราะเราลง agent ที่ Windows Server ครับ ก็เลือกเป็น agent ครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็น IP ของตัว Windows Server ครับ ก็เปิดหน้า Command ขึ้นมาครับ พิมพ์ IP config ครับ IP ของ Windows Server ก็คือ 192.168.32.128 นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ครับ 92.168.32.128 นะครับ หลังจากที่กำหนด IP แล้วก็ name เรียบร้อยแล้วก็กด template ต่อไปครับ เพื่อที่เราจะกำหนด template ว่า template ที่เราต้องการให้มันโชว์ขึ้น dashboard เป็นระบบบริการแบบไหนนะครับ ไปที่ link new template ครับ แล้วไปที่ select ตรง host group เนี่ยครับ เลือก select ครับ แล้วเลือกเป็น Template Operating System ครับ มันก็จะเป็นสำหรับพวก Windows ครับ ก็เลือกเป็น Windows Zabbix Agent ครับ นะกด Select ทีนี้แล้วก็ทำการกด Add ครับ ทีนี้มันจะทำการ Add Host เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเป็นตัว Windows Server ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ IP เครื่อง Windows Server ครับ นี้เราไปที่ Monitoring ครับ เราไปที่ Host อันนี้ Windows Server ที่เราเพิ่ง add เข้ามาครับ Status ขึ้น Enable ครับ แต่ตรง Vulnerability เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นครับ ต้องรอประมาณสักพักนะครับ ว่ามันถึงจะขึ้นนะครับ อันนี้ก็รอให้มันขึ้นครับ ระหว่างที่เรารอให้ตัว Windows Server เนี่ยมันขึ้น Status เนี่ยเราไป config ระบบปฏิบัติการอื่นต่อกันนะครับ คือตัว Linux ครับ นี้ไปที่ตัว Linux ครับ อันนี้คือเป็น Linux Client นะครับ ที่เราจะลง Agent เพื่อที่จะส่งค่าสถานะไปยังตัว Zabbix เหมือนเดิมครับ พอเราเข้ามาที่ตัว Linux เรียบร้อยแล้วก็เปิดหน้าตัว Terminal ขึ้นมาครับ เพื่อทำการ install ตัว Zabbix Agent นะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง sudo ครับ แล้วก็เป็น apt install ครับ ก็เป็นพิมพ์คำสั่ง Zabbix ขีด agent นะครับ นี่ก็เป็น password ของตัว Linux เองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ install agent เรียบร้อยแล้ว เราต้องทำการไป config ไฟล์ Zabbix config ก่อนนะครับ เพื่อให้มันส่งค่า performance ของตัว Linux เนี่ยไปที่ตัว Zabbix นะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง sudo nano ครับ ก็ etc Zabbix ครับ แล้วก็ Zabbix agent เนี่ย config นะครับ แล้วเลื่อนลงมาตรง IP server ครับ นะครับ ตรง default ของตัวเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มันจะเป็น 127.0.0.1 อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัว Zabbix Server ครับ ก็คือ 92.168.32.129 นะครับ แล้วกด Ctrl O ครับ เพื่อเซฟครับ Enter แล้วกด Ctrl X ออกมาครับ แล้วทำการ Restart ตัวเซิร์ฟเวอร์1ทีนะครับ นี้ระหว่างในการรอ restart เรากลับมาที่ตัว Zabbix Server อีกทีนะครับ หลังจากที่เรากลับมาที่ตัว Zabbix Server ตัว Windows Server ตัวนี้ก็ขึ้นสถานะเป็น Enable เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือมันสามารถส่งแพ็กเกจหากันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราทำการมา add host ของตัว Linux เข้ามาเพิ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ config ครับ แล้วไปที่ host group เราก็จะสร้าง create host group เนี่ยขึ้นมาสำหรับเป็น Linux อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Linux ครับ Server แล้วกด add ครับ แล้วก็ไปที่ host ครับ แล้วทำการ create host แล้วก็นี้ก็ใส่เป็น Linux Server ครับ ก็กรุ๊ปก็เหมือนเดิมครับ เข้าไป select ที่เป็น Linux Server ครับ ก็กด select Interface ก็เหมือนเดิมครับ เราลงเป็นแบบ Agent อันนี้ก็เป็น IP ของตัว Linux Server ครับ ที่เราต้องการส่ง Agent เข้ามาครับ ก็ 192.168.32. เดี๋ยว ขอดู IP ของตัว Linux แป๊บนึงนะครับ ก็คำสั่งในการดู IP ของ Linux ก็จะเป็น IPA ครับ IP ของตัว Linux ก็คือ 192.168.32.130 นะครับ 130 นี่ก็เหมือนกันครับ ก็มากดที่ Template ครับ เพื่อเลือก Template สำหรับที่เป็น Linux นะครับ ก็ select ก็เลือกเป็น Linux Agent ครับ กด select แล้วก็กด add นะครับ มันก็จะส่ง ตัว Agent สำหรับของตัว Linux Server เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปที่ตัว Monitoring แล้วก็ไปที่ Host ครับ นะครับมันก็จะขึ้นสถานะว่ามี host ไหนบ้างครับที่เรา add เข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัว Windows Server 2022 กันก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่ตัว Windows Server 2022 ครับ แล้วก็กด drop down ออกมาครับ แล้วก็ไปที่กราฟ พอเรามาที่กราฟเนี่ย มันก็จะขึ้นสถานะว่า ตอนนี้ครับ ตัว Windows 2022 เนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตไปเท่าไหร่ แล้วมี สถานะเป็นแบบไหนบ้างครับ อันนี้ด้วยความที่เพิ่งลง agent ไปครับ ข้อมูลมันก็เลยจะขึ้นยังไม่เยอะครับ อันนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไปสักพักเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี้ตัว Linux ก็สามารถลง Agent แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เรียบร้อยแล้วครับ ระหว่าง Agent กับตัว Zabbix Server นะครับ ก็ไปที่กราฟครับ เนี่ยมันก็จะแสดงค่าสถานะต่างๆ อย่างเช่นพวก Network หรือว่า Server Process CPU ว่าสถานะ System Load ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็จะจบการ install agent สำหรับตัว Linux แล้วก็ Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ